ชูบุเซชูบุยีชูบุเยเกอเจ็บๆไหมเล่าแล้วก็ไปยิงไปที่เมลิโอนุสก็ปาบ จัดการเองไปปาดปาดปาด <laughs> ก็ ulti 6/6เลยนะ เมนดอกไซ นี่1 ล้าน1 ล้านนี่คือเลือดเหลือน้อยนะ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาล่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม8บาท9บาทกันอีกเช่นเคยนะครับเกมที่เรารักแล้วก็เกมที่ไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่เพราะว่า rate มันเกลือเหลือเกิน <laughs> ตูรักอยู่ฝ่ายเดียวเลย วันนี้เนี่ยผมจะเอารีวาย ulti 6/6ปิดตำนานไททันกันดีกว่าวันนี้นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะทำไปแล้วแต่ว่าผมเนี่ยคือยังไม่ทำไงไปเที่ยวไง <laughs> ไปเที่ยวไงพอไปเที่ยวกลับมาไงมันก็น่าจะออกไปแล้วปะ
壁の巨人は
เนี่ยครับจะออกไปแล้วเนี่ยครับก็ออกวันที่ 25 คือวันนี้นั่นแหละนะ
この島の外にある全ての地表を踏み。
แต่เราเนี่ยได้ทำตัวของรีวายหัวหน้าเฮโจเนี่ย ulti 6/6เป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะครับก็ปิดท้ายตู้ไททันกับคลิปไททันแล้วกันต่อจากนี้คงจะเอาพวกเรา3เกลอ2เกลอเนี่ยไปแจมกันในแบบในคลิปจัดทีมทั่วไปแล้วนะแต่ว่าวันนี้ขอสักหน่อยนี่เลยเราเอา skin นี้ไปเล่นเลยคือ skin สุดเท่เนี่ยวัยรุ่น taste ดีเนี่ยไปเล่นเลยนะครับนี่ ulti ไง ulti level max อะครับทุกคนยังแรงคือเดิมๆก็แรงอยู่แล้ว ulti ก็แรงจัดเลยรู้สึกว่าเป็นตีหมู่ด้วยนี่ไงเบิ่มคือลือนะครับมา เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารีวายเนี่ยไปปิดท้ายอีเวนต์ไททันกันดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อหนุ่มซัมออนเนี่ยจะมี ulti แรงขนาดไหนถ้าอีกฝ่ายอยู่ถึง ulti อะนะ
Yeah, boy.
<laughs> เพราะว่าผมเนี่ยมันระดับพระการไงความเทพผมมันโนหนึ่งอยู่แล้วอะ7บาทน่ะคืออีกฝ่ายแบบอยู่ถึง ulti ผมได้ก็เก่ง มาไปดูทีมกันครับแล้วก็วันนี้ลืมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะเอาตัวนี้ไปเล่นด้วยนะครับนี่อนอนนะครับเต้านอนเอเลน <laughs> ที่ไม่ใช่ไททันแต่ว่าเป็นเอเลนปีกเมียบันนั่นเองนะครับตัวของเอเลนปีกสีทองเนี่ยเป็นตัวใหม่ในตอนนี้เลยนะแล้วก็ตัวของน้องเขาเนี่ยเป็นสาย buff ด้วยนะครับจาก skill 2นะครับที่เพิ่มความสามารถด้านโจมตีก็พวกโจมตี critical โจมตี crit damage หรือว่าโจมตีให้กับพวกเราเนี่ย 15% 2 turn เลยนะครับที่ขั้นแรกนะครับสูงสุดที่ 30% ที่ขั้น3นะครับ3 turn เนี่ย ก็แรงเบิ่มแหละนะครับส่วน passive เนี่ยก็ดีเหมือนกันไอเทคบนเนี่ยอันนี้เราจะไม่นับเพราะว่ามันจะเล่นกับเผ่าภูตนะครับก็คือถ้าเล่นกับเผ่าพวกคิงเล่นกับเผ่าแบบที่เป็นเผ่าภูตอ่ะมันจะเก่งมากๆเลยแต่ว่า เราจะเล่นเทคนี้ทุกคน เมื่อเริ่ม turn ของเราเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ลดด้านป้องกันให้กับอีกฝ่าย 20% ทั้งหมดนะเป็นเวลา1 turn นะแล้วก็จะเพิ่มด้านโจมตีให้กับพวกเราเนี่ย 5% ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดอีกฝ่าย 1 อันสูงสุด 20% ตัวที่แปะ debuff ก็จะมีไอ้บันกระบองแสงนั่นแหละผมก็เลยใส่มาด้วยมาเล่นคู่กับเอเลนเลยนะผัวเมียคู่นี้เดี๋ยวเราเอาเฮโจเนี่ยไปนำทัพกันดีกว่านะกับเด็กฝึกงาน2คนนี้นะ skill ปกติเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเราจะเอา buff อย่างเดียวนะครับแล้วก็เอา passive ของน้องส่วนของเทพเนี่ยก็เล่นกับไฟช็อตนะก็ไปเล่นกับพวกคิงที่มีตุ๊กตาไอ้คิงเก่าไอ้คิงเฟสเก่าได้นะครับก็เน้นเอฟเฟกต์ไฟช็อตอ่ะส่วน damage ก็แน่นอนนะครับมีบันกระบองแสงนะเป็นเด็กฝึกงานของเหล่านักสำรวจนะครับนี่เลยบันกระบองนะครับแน่นอนนะแปะ debuff จาก passive ได้นะครับแถมตีก็แรงโคตรด้วยนะครับจากสายลักจดจ่อนี่เลยแล้วก็เฮโจแน่นอนความแรงระดับพระกาฬอยู่แล้วนะครับส่วนเซลดิสเนี่ยตัวนี้มาทำไมผมจะมาเป็น passive ก็คือนี่เลยเพิ่ม stack ให้กับทั้งทีม 3% ต่อ1 effect debuff สูงสุด 8 ครั้งก็เพิ่ม stack ไป 3% 8 ครั้งนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> นะเพราะเซลดิสเนี่ยเอาแค่ passive อย่างเดียวไง มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่ากับแชมเปี้ยนหนึ่งของสามัญเลยวันนี้ตึงแน่นอนเพราะว่ามันเพิ่ง re-rank ด้วยคือรีบจัดคือรีบเอามาลงเลยนะปะพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 370,000 นะครับผมมั่นใจว่าราชาปีศาจเปิดหลังตู้แน่นอนนะครับเราก็จะเปิดด้วยแบบ skill กี้กี้ก็ได้นะครับใน turn แรกนะแล้วก็การ์ดเนี่ยใส่เป็นเลือดนะเผ่ามนุษย์ 7% นะก็เพิ่มให้กับบันแล้วก็รีวายที่เป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็ลด damage เดียว 10% ด้วยมา play safe มา ไปลุยกันดีกว่าตาแรกกับวันนี้กับความเมฟของผมไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอไป เราก็ถือโอกาสไป test เจ้าเอเลนด้วยละกันคือรีวายคู่กับเอเลนมันโหดอยู่แล้วไงแค่มันไม่ใช่เรียกผมว่าเอเลน <laughs> แต่มันคือเมียบันมาเจอกับทีมปีศาจนะครับแน่นอนแหละโอ้โหมาทรงนี้ มาแน่ อาหารหลบเนี่ยมาแน่ <laughs> กูว่ามาแน่นะครับอาหารหลบนะเราก็ไปใช้เจ้านอนเนี่ยปาดไปก่อนคือยิงไปนั่นแหละไม่ใช่ปาดคือยิงแล้วก็รีไวก็ Flower Bliss ไปก่อนเลยหนึ่งทีไง buff แล้วก็ปาดยิงป๊าบนี่ <laughs> หลบโชว์หลบโชว์ด้วย <laughs> แล้วก็ปาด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  <laughs> โคตรเล็ก โคตรเล็งเบิ่มไปแล้ว เล็งเบิ่มไปแล้วไอ้น้อง <laughs> เป็นไง damage พี่เลงเบิ่มไปแล้วเดี๋ยวเราจะจัดการราชาปีศาจก็ได้นะครับในตานี้นะ damage ก็อึ้งไปเลยสิจาน <laughs> เป็นไงล่ะไอ้หนุ่ม มาเด้อีกฝ่ายเอาไงเบิ่มคือลือ เอตาลาซ่าก็ยิงมาที่บันก่อนเลยละกันมันไม่เข้าหรอกหนุ่ม แน่มายังไงต่อก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหก็มืดมิดตึบๆแล้วก็ยิงไปที่รีไวส์ อย่างเบาเลย <laughs> damage โคตรเบาเลยเด็กน้อย ราชาปีศาจเป็นเด็กน้อยมา ไหน ขอดูหน่อยดิ ไอตัวนี้มีอะไรอ๋อใส่ทรามีเอลด้วย นี่เลยละกันเดี๋ยวเราปาดราชาปีศาจไปเลยนะแล้วก็ไอ้ดัตนี่ก็โดนนี่แล้วก็ปิดฉากด้วยรีไวซ์ ไประเบิดทอร์นาโด วู้ฮู้ ป้าบนี่เจ็บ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 ไหมเล่าแล้วก็ไปยิงไปที่เมลิโอดุสก็ป้าบ จัดการเองดูความแรงเบิ่มของพี่ <laughs> แล้วก็ยิงต่อราชาปีศาจเหรอครับป้าบนี่ หัวหน้าเฮโจอ่ะ <laughs> เป็นไงปาดคอไททันตึงๆมาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไรวะ อ๋อไอ้นั่นคิวแซกนะครับนี่มัน skin อะไรเนี่ย <laughs> skin กี้กี้นี่ว่ะ skin มอนกี้กี้นะครับทุกคนนะครับถ้าใครดู7บาปจะรู้นะว่าไอ้มอนตัวนี้มันกี้กี้ แล้วคือใครก็สรรหาคิด skin นี้วะเนี่ย <laughs> ตอนแรกงงเลยตัวอะไรวะ ก็ auto มาเลยก็เซโร่มาหนึ่งที ผมก็คิดว่า <laughs> เขาน่าจะไม่รอดแล้วล่ะหัวหน้าเฮโจมันระดับพระกาฬกาแล็กซี่อยู่แล้วอ่ะใช้เฮโจยิงไป2ใบเลยไหมอยากรู้ damage <laughs> ไป จู่โจมใส่ฟ้าแลบไปก่อนนี่ มาฟันฟันฟันแล้วก็ยิงปิ้วปืน 200,000 กว่า 200,000 กว่าครับยังเลงยังเลงเบิ้มยังเลงเบิ้มก็ยิงป้าบเรียบร้อยเฮโจงโคตรเอาอ่ะทุกคนเนี่ยครับราชาปีศาจแหละครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบจีเจ โอ้โหแรงจัดเห็นปะผมบอกเลยว่าอีกฝ่ายที่มาเจอผมเนี่ยผมไม่ได้ยืนแบบกด ulti สักทีอะครับน้องๆคืออีกฝ่ายก็แบบตุยก่อนเลยอะอย่างเซ็งอะตาที่สอง มาครับผมตาที่สองนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ปรับก่อนรู้สึกว่าไอจอของผม มันไอ้นั่นเว้ยคือมันเลื่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราต่อเลยโอ้เจอคนเดิมอ่ะ <laughs> หลบหลีกตึงๆใช่ไหมรู้สึกเอาผมไม่ได้ดูเนี่ยเมื่อกี้น่าจะหลบหลีกนะ ไป ยิงเหมือนเดิมเนี่ยครับ ก็ไปเลย Flower Burst หนึ่งทีไงแล้วก็อ้อหลบหลีกอีกแล้วเพื่อน ไปปาดปาดแปดปาดแปดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะตึงกว่าเดิมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเอาจริงไงคือนายแพ้เราสองรอบเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยครับต้องเอาจริงหน่อยไอราชาปีศาจนี่มันต้องโดนผมตบแน่นอน <laughs> เอาเด้ไอ้ฝ่าย ยังไงอ่ะไอ้ฝ่าย ตีไปที่เอเลนก่อนเลย <laughs> เรียกหนูว่าเอเลนอ่ะรู้จักหรือเปล่าอ่ะเรียกหนูว่าเอเลนก็ยิงไปก่อนก็ป๊าบแรงนะเนี่ยสแลงความตายขึ้นเลยโคตรแรงแล้วก็ปาดแปดเชนสไลซ์ เชนสไลซ์ ไอ้นุ่ม <laughs> ไอ้นุ่มเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยการ์ดเราขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ผมว่ามันก็ยังได้อยู่แหละคิดว่ามันยังได้อยู่แหละ <laughs> นี่รอบยิงแม่มเลยแล้วก็ ยิงไปที่คือกดที่ราชาปีศาจก่อนเลยแล้วกันนะครับน่าจะตุยนะ ไปปาดแปดปาด <laughs> ตายหมดอะ <laughs> จังหวะนี้ปาม <laughs> ระเบิดทอร์นาโด แล้วก็เมลิโอดัสอะครับผม เดี๋ยวฉันจัดการเองอะทุกคนนี่แล้ว อีกฝ่ายออกเกมเลย <laughs> ออกเกมเลย GG ตาที่สองนะครับ ยังชอบไปตาที่สาม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เจอทีมเดิมก็หวานเจี๊ยบเด <laughs> เจอทีมเดิมก็หวานเจี๊ยบเดราชาปีศาจว่าไงเจออีกเป้าราชาปีศาจอ่ะเห็นปะยังเลงเลยนะครับมีเอเลนคอย buff เนี่ยคือน้องไม่เอา passive ก็จริงแต่น้องมี buff เนี่ยหูเลงจัดนะครับโอ้โหเจอกับพี่จีนนะครับแล้วก็เป็นตัวของเชนเซเลอร์โตะนะแต่ว่าเราเป็นธาตุเขียวไง คือเราเป็นวัยรุ่นธาตุเขียวไงมันน่าจะมาแน่เดี๋ยวก่อนมันน่าจะหลบแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้แบบ skill กี้กี้แล้วปาดไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็รีไวส์ ฟาวเวอร์บลิส เพิ่ม buff มาหน่อยแล้วก็ยิงขำๆโอ้โหไม่มีหลบด้วยไม่มีหลบด้วยนะครับแล้วก็ปาดปาดแปดปาดแปดโอ้โหอีกฝ่ายค่อนข้างถึกนะครับทีมนี้นะเฮ้ยแสดงว่าเขากินป้องกันไหมเนี่ยมันถึกจังวะ ไม่ทีมอีกฝ่ายมันถึกจังวะทุกคนนะครับกินป้องกันไหมเนี่ยมาพี่จีนแบบพี่ถึกจัดนะทีมเนี่ย เชนตาเลอร์โตน่าจะตั้งถอนนะครับหมุนไหลหนึ่งที เอาไงแล้วก็ Dragon Claw ใส่รีวายมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว <laughs> มันคุ้มกัน debuff มันทุกคนนะครับ ไปโอ้โหเชนเตเลอร์โตแบบ เฮ้ยจริงจัง gaming อะเพื่อนเนะ อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยย้ำไปเลยนะใช้บันเนี่ยย้ำน่าจะตุยนะแล้วก็เรียกผมว่ารีวายอ่ะไป ปาดปาดแปด ปาดแปด <laughs> มัน <laughs> จะปอกก็ปอกโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ผมก็แบบก็ไปย้ำที่ไอตัวเชลเลอร์ <laughs> โอ้โหโอ้ตุยดิอย่างนี้จะเหลือเลยล่ะครับป้าบ <laughs> เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยสนามเกลี้ยงไหมเล่าเป็นไงล่ะสนามแบบเกลี้ยงเลยไง นี่ไงอีกฝ่ายมัน <laughs> ใส่ไอ้นั่นจริงด้วยนะมันถึกจัดอะไลท์ตะนิงตึกอะโอ้โห เดี๋ยวเราเนี่ยตบเกียนอ้าวเน็ตไม่ดีแล้วหนุ่มเน็ตไม่ดีเหรอไปเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันมี ulti ใช่ไหมเรา buff เลยแล้วเราก็นี่เลยเฮ้ยผมว่า รอบนี้ได้แสดง ulti 6/6แน่นอน buff มาก่อน Flower Beast แล้วก็อย่ามาขวางใจยากไอ้น้องนี่ปัดแป้นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวฉันจัดการเองพวกเราไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าตายโอ้โห โอ้โหแรงเกินทีม แล้วคือแบบ ยิงดีตุยเลย จะได้โชว์ ulti 6/6ไหมเนี่ยโอ้โห จะปอกก็ปอกไปเลย ตอนแรกนึกว่าแบบจะถึกๆนะทีมจะได้แบบเฮ้ยเราจะได้โชว์ ulti 6/6แล้วไม่อะตุยสรุป <laughs> GG มาตาที่4
Come on, man.
เจอกับทีมแปลกใหม่ซะบ้าง เบื่อหน้าราชาปีศาจแล้ว เจอกับพี่รูทนะพี่รูทแล้วก็ป๋านะ ไหนๆเขาก็เป็นลูเชลและได้ข่าวว่าลูเชลมันอีสปอร์ตนี่หว่าทีมอะฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเราเก็บ buff ไปดีกว่าแล้วเราก็ไม่มีหลบแน่นอนนะครับทรงนี้นะมันคือทรงตุยอะรู้จักป่ะเพื่อนปะ ก็ฟาเบอร์บิสมาก่อนเลยแล้วก็ไง ปาดแปดอย่ามาขวางสายยากนี่ไงเราปาดแปดไปก่อนแล้วก็ยิงนี่ยิงปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ลูเชลฟ้าก็ตุยเลยเรียบร้อยนะครับ ป๋าเดอะวันน่ะว่ายังไงเนี่ย อีกฝ่ายเขามีดัดมืดด้วยนะดัดมืดตึ๊บ มาแต่ว่าเขาฮิวเลือดไม่ได้นะก็โยวัสแมนมาหนึ่งทีไงลดเกต ulti มาด้วยนะแต่ว่า รีวายเนี่ยไม่โดนลดเกต ulti อยู่แล้วนะแล้วก็เครซี่โพมินัสมา ยังก่อน โอเลวาโดมาที่รีวายก็ มันก็ถึกของมันอยู่รีวายผมอะระดับพระการอยู่แหละไปครับผมเราใช้ตัวของบานเนี่ยตีไปที่เมลิโอดัสแล้วกัน นะแล้วก็ปาดแปดไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราอยากใช้ ulti อะทุกคน <laughs> เราอยากใช้ ulti 66อะมันต้องมาแล้วหรือเปล่าตาเนี้ยอะ ไปแล้วก็ปาดแปดคือผมเล่นอย่างนี้ดีกว่าก็ปาดไปก่อนไง นี่เป็นไงดูความแรงแล้วก็ปาด แปด ปืด <laughs> โกเทอร์ตุยเรียบร้อยเนี่ยครับมา ทีนี้รีวายเราก็จะมี ulti แล้วไงมันถึงคราวที่เราจะอาละวาดแล้ว เฮ้ยโอเลวาโดโตมาที่เอเลนเปลี่ยนเป้าหมายแล้วว่ะเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เอเลนว่ะก็ถึกเหมือนกันเอเลนบอกว่าเอเลนผมก็ถึกไม่ต่างกับรีวายเท่าไหร่อ่ะโอ้โหย้ำอยากจะย้ำอีกสักครั้งหรือเปล่า ไม่เข้าไงไอ้หนุ่มคนนี้นะต้องโดนนะ turn สุดท้ายแล้ว buff ไปก่อนนะครับแล้วก็ ulti นะถึงแบบอีกฝ่ายจะเลือดแบบหย่อมแมวหย่อมไก่ก็เถอะแต่ว่าก็ดูกันว่า damage จะเท่าไหร่นะ2ตัวเลือดหย่อมแมวนะมาฟาวเวอร์บิสมาก่อนเพิ่มโจมตีมาแล้วก็ ulti 6/6เลยนะ เมนดอกไซนี่1 ล้าน1 ล้านนี่คือเลือดเหลือน้อยนะ ถ้าแบบเลือดเต็ม3ตัวนี่คือแบบขึ้น2 ล้านหรือเปล่านี่แหละเรียบร้อยนะครับทีนี้ป่ามันก็แบบ GG easy แล้ว <laughs> ไม่ตายแน่นอนเรามีตัวซับอยู่เฮ้ยลำเซิงว่ะลำเซิงกัน2เคลซี่โมมิเนส เรียบร้อยนะครับก็ GG ตาที่4นะ เป็นไงล่ะ <laughs> ตาสุดท้ายในวันนี้ อย่างน้อยเราก็ ulti 66รีวายมันก็ตายตาหลับแล้วแหละถึงมันจะแบบ <laughs> มันจะไม่ได้แรงเบิ้มขนาดนั้น แต่ว่า2ตัวก็ล้านหนึ่งอ่ะก็คิดดูว่าถ้าหลายตัวจะขนาดไหนอ่ะก็เจอกับทีมปีศาจที่ไม่มีราชาปีศาจไงน้ำตาจะไหล <laughs> ไม่มีราชาปีศาจคือแบบโอ้โห นานๆทีเจอโลกใบนี้ไป เดี๋ยวเราเนี่ยตีไปก่อนเลยแล้วกันนะแต่ต้องเช็คก่อนอ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกัน ว่าตัวไหนมันใส่ทรามิเอลนะโอเคตามสูตร มันเข้าฝักอยู่แล้วนะครับตัวที่จะใส่ก็แน่นอนไงเจ้าดัตนะไปฮะ แล้วก็ปาดแปดมาไหนเช็คหลบหน่อยฟาวเวอร์บิสมาก่อนเลยแล้วก็ยิงไปไง ไม่น่ามีหลบนะเห็นไหม ผมเลยกล้าโจมตีไงไม่น่ามีหลบนะครับแล้วก็ปาด แปดปาดแปดแบบขำๆไม่ค่อยแรงมากปาดแบบไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าอีกฝ่ายถึกนะเนี่ยเพื่อนไม่ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ยป้องกันเนี่ยแต่มันถึกจริงหรือเปล่าอีกฝ่ายถึกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูเอทลอซ่าน่าจะตุยนะครับแล้วก็อุ้ยเอาว่ะเอาหน่อยโอ้โหฉับชึกฉับชึกมาบั่นทอนปะอ๋อฟื้นฟูไม่ได้นะครับแล้วก็เชนสแลชสึมาโอเค โอเค แบบเบิ่มคือลือ โอ้โหตีบันด้วยตีบันซะด้วยอ่ะ ตีบันซะด้วยอ่ะ <laughs> ไอ้หนุ่มคนนี้มันตีบันซะด้วยว่ะเราก็ จะปาดแป๊ดนะของลีวายสึไงแล้วก็บันเนี่ย แต่ว่ามันไม่มี debuff นะเราต้องแปะ debuff ให้มันก่อนนะ ไปฮะแล้วก็พายุหมุนไป ปาดก่อนปาดก่อนเลยปาดขำๆก่อนเลยหนึ่งที แล้วก็บันพี่บันก็เอาหน่อยนี่นี่ นี่จดจ่อแล้วระเบิดทอร์นาโด วู้ฮู้ปัง เรียบร้อย เมลิโอดุสเหรอครับต่อให้ฮิวไม่ได้เนี่ยเราก็ยังเก็บไอ้2ตัวข้างได้แต่ผมไม่รู้ไงว่าตัวช่อง4โอเค เป็นคิวแซกที่แบบนักมวยด้วยใส่ skin นักมวยด้วยโคตรเท่อีกฝ่ายนี่ฮิวไม่ได้นะครับ ก็มาแลกกันหน่อยมายังไงเอทลอซ่าก็มืดมิดมาที่บันแสงแล้วก็เซโร่มาหนึ่งทีก็เรียบร้อยบันก็ตุยไปตามระเบียบเฮ้ยแต่ว่า damage ของเราเนี่ยมันไม่ใช่บันนะเพื่อนรู้เปล่า มันไม่ใช่บันนะเพื่อนรู้หรือเปล่า damage ของเรานั่นน่ะ อิกุโซ ไม่เข้า damage ของเราเนี่ยมันคือรีวายยังไงล่ะ <laughs> damage ของเราคือรีวายยังไงเลยมันไม่ใช่บันนะเพื่อนนะ ไปเรา buff ก่อนเลยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเราใช้น้องเอเราปิดก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาน้องเอเราปิดเลย คือแบบเจ็บๆเลยแล้วก็ยิงไปเรียบร้อยนะครับ GG buff มาเลย Flower Beast แล้วก็น้องเอเลน Love Blossom นี่ เรียบร้อยแรงๆไป ตีต่อได้คิวแสกก็โดนไปต่อเลยไง ค่อยๆลอย ยังไงล่ะ มาอีกฝ่ายอึ้งเลยเน็ตแดงเลยไงคือเน็ตแดงเลยเน็ตแดงมีแรงวิ่งไหม อ่าฮะได้อยู่นะรอบนี้การ์ดได้อยู่นะมาดูกันว่าอีกฝ่ายจะทำยังไงจะเอาตัวรอดยังไงไงก็อีกุโซมาที่เอเลนอีกแล้ว <laughs> ยังอีก โอ้โหโอ้โหย้ำที่เอเลน ยังอีกนี่ไงโดนทรามเอวไป เรี <laughs> ยบร้อยนะครับ GG ตาที่5นะโอเคครับผมนะครับโอ้ ทีมในวันนี้โคตรแรง <laughs> โคตรแรงนะครับรีวายแรงจัดนะฮะแล้วก็บันแสงก็แรงจัดเพราะเรามีตัว sup อย่างเรียกหนูว่าเอเลนไงคือแรงเบิ่มนะครับเป็นไงกันบ้างนะกับทีมนี้นะใครที่มีรีวายแบบ ulti 6/6เนี่ยลองเปิดเอเลนมาเล่นดูเล่นคู่กับบันแสงอ่ะไอ้บันที่ผมเล่นอยู่อ่ะโอ้โหโคตรแรง sup เป็นเซลล์ดิเขียวก็ได้เอาทีมที่ผมเล่นในวันเนี้ยไปลองเล่นดูโคตรแรงนะครับ ทีมปีศาจราชาปีศาจนี่แบบเป็นเด็กน้อยอ่ะถ้าเจอรีวายนี่แบบเด็กน้อยจริงๆอ่ะ โอเคใครที่แบบชอบความเบิ่มๆของเฮโจเนี่ยต้องทำความเคารพหน่อยนะก่อนจากทุกคนทำความเคารพเนี่ยใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้ากับเกม7บาท8บาทหรือว่าเกมยูกิโอมาสเตอร์ดูเอลสวัสดีผม